สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ที่สามแล้วนะที่สามแล้วที่เกี่ยวกับ การช่วยเหลือเยียวยาจากทางรัฐบาล เป็นเงิน ห้าพัน บาทนะครับ จากเชื้อโควิดนะครับโควิด ก็ คิดว่าพี่น้อง ชาวไทยทุกคน หรือเกือบทุกคนนะ ครับคงความสำเร็จนะครับ เราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นะครับเพราะขณะนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการตรวจ นะครับ อยู่ขั้นตอนของการตรวจสอบ เดี๋ยวว่าตรวจสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็แจ้งทาง เอส เอ็ม เอส มาให้ท่านทราบนะครับ ถ้าคนไหนที่ได้แล้วก็ ก็หายกังวลนะครับหายกังวล ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ ก็ต้องทำใจนะครับเนื่องจากเราไม่เข้ามาตรการหรือเราไม่เข้า เกณฑ์นะครับไม่เข้าเกณฑ์ พอไม่เข้าเกณฑ์ก็เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้อง <coughs> เหตุผลเพราะว่า เราก็ดูว่าเกณฑ์ เกณฑ์การจ่ายนี่ เราก็ต้องไปลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เขาจะให้ เดือนละ ห้าพัน เป็นเวลาสามเดือนสามเดือนนะครับสามเดือน ก็รวมแล้วเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คือถ้าคนที่ลงไปแล้วไม่ผ่านเกณฑ์นี่อาจจะท่านอาจจะมี ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง คือบางครั้งท่านอาจจะเป็นลูกจ้าง ประกันสังคม หรือเป็น อยู่ในเกณฑ์ มาตราสามสิบสามของพรบประกันสังคมนะครับ แล้วก็ บางคนก็ <coughs> กรอกข้อมูลเป็นเท็จ นะครับ บางครั้งเรา รู้ตัวว่าเราไม่มีสิทธิ์แต่เราก็อุตส่าห์ไปลงทะเบียน นะครับ แล้วก็ อยากจะได้นะครับอยากจะได้แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ต้องผ่านเกณฑ์ผ่านเกณฑ์แล้วก็ต้องตรวจสอบกันก่อนนะครับตรวจสอบก่อน ทีนี้ถ้าสมมติว่าบุคคลใดที่ได้เงินมาแล้วเนี่ยนะครับ ได้เงินแล้ว อย่างเช่นนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ย ถ้าถ้าท่านจะคืนเงิน ถ้าท่านเห็นว่ามัน มันอาจจะมีปัญหาในวันข้างหน้าอ๋อท่านก็คืนเงินได้นะครับคืนเงินได้เพราะว่ามันจะ ก็ไม่ได้ผิดกับกฎกติกาอะไรนะครับ เนื่องจากเหตุผลก็เพราะว่าท่านอาจจะได้ลงทะเบียนไปก่อนแล้ว พอลงทะเบียนมาอ่านกาแล้วมันมีปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเราไม่ได้มีเจตนาอยู่แล้วนะครับเพราะถือว่ารัฐบาลเขาจ่ายให้เขาบอกเขาจะจ่ายให้ทุกคนที่มีสิทธิ์ ทุกคนที่มีสิทธิ์นะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่ไม่มีสิทธิ์นะครับ คนไหนถ้าเข้าเกณฑ์ในรัฐบาลจ่ายทุกคนนะครับ ทุกคนคนละห้าพัน ห้าพัน ห้าพันนะครับ ครับ ฉะนั้นไอ้เรื่องอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ เราก็ทำตามหน้าที่ ทำตามหน้าที่ทำตามสิทธิ์ที่เราพึงมีนะครับที่เราพึงมี นะครับ วันนี้ก็อากาศร้อน เป็นพิเศษนะครับ ไม่รู้ว่า เอ่อ จะเกิด ลมฝนฟ้าอากาศตกหรือเปล่านะ จะมีลูกหงลูกเห็บตกมาหรือเปล่าเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอากาศร้อนมากวันนี้ นะครับ ขณะนี้นี่ คนไทยทุกคนเขาไม่ได้กังวลนะครับว่าการใส่แมสใส่หน้ากากทั้งหลายทั้งมวลนี่จะ จะจะป้องกันได้หรือไม่ได้แต่ที่แน่ๆที่เขากลัวก็คือ กลัวว่าไอ้คนที่มาคุยมาอะไรกับเรานี่ เขาจะติดมาหรือเปล่านะ หรือเราไปหรือเราติดไปใส่เขาเขาติดมาใส่เราอันนี้เราไม่รู้เพราะต่างคนต่างก็ ระมัดระวังตัวเอง แล้วต่างคนต่างก็ คิดว่าตัวเองถูกนะตัวเองไม่ป่วยไม่เป็น นะครับ ฉะนั้นเรื่องพวกนี้ มันก็เป็น สิทธิและเสรีภาพของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ถ้าเราเราป้องกันไว้ก่อน มันก็ดีนะเขาเรียกว่าป้องกัน ไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลัง แล้วก็ไม่ต้องมาโทษใครกันนะครับไม่ต้องมาโทษใคร นะครับ แต่บางครั้งนี่นะบางคนมันก็ดื้อแพ่ง บางคนก็ดื้อแพ่งนะ ไม่ยอม ไม่ยอมท่าเดียวนะครับ คิดว่าตัวเองไม่เป็นไม่เป็นนะผลสุดท้ายก็ เรียบร้อยเลยนะ เนี่ย ดังนั้นเวลาทางรัฐบาลเขา มีการประกาศประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ถึงแม้เราจะอยู่คนละสีเสื้อ ประชาชนคนไทยนี่ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันมายาวนานแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่ก็ต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับระมัดระวังพิเศษ เพราะว่าการเป็นเชื้อโรคนี่ เชื้อโควิดโดยเฉพาะนี่นะครับมันไม่ได้แบ่งชนชั้นนะครับ ไม่ได้แบ่งชนชั้นว่าคนดีคนยากคนจนคน คนมีคนร่ำคนรวย เศรษฐีเงินล้านหมื่นล้านแค่ไหนมันไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเชื้อไวรัสนี่มันเข้าได้ทุก ตารางนิ้วนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ มันไม่มีชนชั้นให้กับใครทั้งสิ้นเชื้อโรคนะครับ ถ้าเป็นแล้วก็ตายเหมือนกันหมด นะครับ ข้อสำคัญคือ เศรษฐีพันล้านหมื่นล้านนี่ตายไปก็เอาไปไม่ได้ แต่ผมก็แปลกนะครับเมืองไทยนี่เศรษฐีบ้านเรานี่มันเยอะ มันเยอะมากนะครับมีเงินกันเป็นหมื่นล้านพันล้านแต่ว่าไม่เคยเอาเงินมาบริจาคให้กับประชาชนคนไทย นะคือหมายความว่าได้ไม่ได้มาช่วยเหลือสังคมให้มันเป็นรูปธรรมนะครับ ไม่ให้เป็นรูปธรรม แล้วก็ไม่มีข่าวไม่มีอะไรออกมาเลยว่าเนี่ยมีเศรษฐีคนนั้นคนนี้มาช่วย คนไทยนะครับในยามที่ เกิด กรณีฉุกเฉินอย่างนี้นะครับ มีแต่ว่า ด่ากันอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไอ้พวกเศรษฐีมันก็ขี้เหนียวขี้ตืด นะครับเงินบาทเดียวก็ไม่ให้หมากินไม่ให้หมากินนะเขาบอก ขี้ก็ไม่ให้หมากินนะนี่คือเรื่องจริงนะครับ ซึ่งเรา ถ้าเราไปดูคนต่างชาตินะฮะต่างเศรษฐีต่างประเทศเขาบริจาคกันทีพันล้านสองพันล้าน เพื่อช่วยเหลือคนในชาตินะครับ แต่เศรษฐีบ้านเรานี่ ไม่มีข่าวอะไรออกมาเลยนะว่า บริษัท ซี พี บริจาค หนึ่งหมื่น ล้านเพื่อช่วยคนไทยในการป้องกันโควิด บริบริษัท หลายๆบริษัทนะครับที่มันร่ำร่ำรวยๆนะ มาช่วยก็ไม่เห็นมีเลยนะครับ ไม่เห็นมีเลย นะครับมีแต่บอกว่าวันนี้กูจะต้องเปิด บิ๊กซีโลตัสแมคโคร เซเว่น เพื่อที่จะ เอาเงินเข้ากระเป๋าอย่างเดียวเลยนะครับ นะอันนี้คือปัญหาของ ประเทศไทยเราในทุกวันนี้นะครับ เมื่อมีแต่คนเห็นแก่ตัวนะครับไม่มีคนที่ มีความจริงใจไม่มีคนรักประชาชนจริงๆนะครับ อันนี้อันนี้คือปัญหานะคือปัญหา นั้นเวลาเราเกิดโรคเหตุร้ายเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น คนเขาก็เงียบ นะเงียบในขณะที่ประชาชนเขาก็ระแวงกันเอง เหตุผลเพราะว่าไม่รู้ใครเป็นใครนะไม่รู้ใครติดใครใครเป็นใครใครไม่เป็น มันก็ใส่หน้ากากกันอุตลุดไปหมดนะครับ ถ้าเรามาดูเรื่องการเสียชีวิตของต่างประเทศเราเนี่ยนะกับบ้านเราเนี่ยมันต่างกันลิบเลยนะครับต่างกันลิบลับ นะครับ ต่างประเทศเนี่ยก็เสียชีวิตกันเป็นว่าเล่นเลยนะโดยเฉพาะที่อิตาลีนี่ เสียกันเป็นเป็นรายวันนะวันตั้งแปดร้อยคนเก้าร้อยคนนะครับ นะ ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับไอ้เชื้อพวกนี้มัน มันจะเกิดในเมืองที่หนาวนะครับ เป็นเมืองหนาว บ้านเรานี่เป็นเป็นเมืองร้อนนะครับเมืองร้อน นะครับ แล้วก็สถิติบ้านเราก็เสียชีวิตไม่เยอะนะครับไม่ไม่กี่คนนะหกเจ็ดคนเจ็ดแปดคนนะครับ แต่ติดแต่ติดเชื้ออยู่ในการรักษาก็ไม่ใช่เยอะนะครับไม่ใช่เยอะ แต่ว่าเวลาออกข่าวนี่โอ้โหมันใหญ่โตมโหฬารนะครับ ออกข่าวจนกระทั่งคนนี่หวาดระแวงไปหมดนะครับ ขนาดซื้อข้าวซื้อของก็ต้องยืนห่างกันเป็นเป็นเม็ดๆนะครับ ผมว่าขนาดปิดปากปิดจมูกแล้วยังให้ยืนห่างกันเป็นเม็ดก็ผมว่าไม่ต้องปิดก็ได้นะถ้าเราดูให้ดีๆ บางทีพูดกันก็ไม่ได้ยินต้องตะโกนกันถึงจะรู้เรื่องนะ ผมว่ามันไม่เข้าท่านะ และอีกอย่างบ้านเราก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะฮะไม่ได้ถึงขนาดว่า โอ้โหจะเป็นกันทั้งบ้านทั้งเมือง นะ อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับทำกันแบบนี้ นะครับนี่แหละ จึงทำให้ ไอ้ เชื้อโควิดนี่บ้านเรานี่มัน มันมันแพร่กระจายก็ไม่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 มากเท่าไหร่แต่ก็ดีอย่างนะครับคนไทยเราก็มีมีการระแวดระวัง แล้วก็ป้องกันกันแบบ ทุกคนนะป้องกันกันหมดก็ถือว่าเป็นการดีนะครับเป็นการดีเป็นการป้องกันการแพร่เชื้ออย่างดีมากนะอย่างดีนะครับ เนี่ยวันนี้คน สาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขมันบอกว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีเชื้อไร้อาการ ก็บอกไทยตายอีกเป็นรายที่แปดก็แสดงว่าประเทศไทยนี่ตายเป็นรายที่แปดนะ เชื้อโควิดนี่เป็นมาเกือบเดือนแล้วนะคนไทยเพิ่งตายแค่แปดคนเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเรื่องป่วยในวันเดียวเป็นวันเดียวเนี่ยร้อยร้อยสี่สิบกว่าคน นะส่วนแพทย์พยาบาลเนี่ยติดไปแล้วสิบเก้าคนนะครับติดไปสิบเก้าคน นะ ทีนี้มันมีปัญหาว่าเชื้อโควิดเนี่ย มันไม่แสดงอาการ มันไม่แสดงอาการนะครับ วันนี้ไปที่โรงพยาบาลมานะครับโรงพยาบาลของ สระบุรีมาก็ปรากฏว่า เขาก็มีป้ายของสาธารณโรงพยาบาลปิดประกาศว่าคนที่มีโรคไอโรคจามโรคน้ำมูกไหล นะครับ ก็ให้ไปพบแพทย์เพื่อที่จะตรวจเชื้อนะครับแล้วก็มีหน่วยคัดกรองอยู่ข้างหน้า นะครับ ทีนี้มันทีนี้การเป็นเชื้อโควิดเนี่ย มันก็ต้องดูอีกนะบางทีเราเป็นไข้ธรรมดานะเป็นไข้หวัดธรรมดาเหมือนที่เราเคยเป็นเคยเป็นกันนะเขาก็ไป ไปใส่เป็นเชื้อโควิดหรือเปล่าไอ้นี่ก็ต้องดูอีกทีนะต้องดูอีกทีนึง เพราะว่าเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลหรือคลินิกทุกแห่งนี่เราก็ไม่คนไทยก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันนะครับ ไม่ไว้ใจเพราะบางทีไปใส่เชื้อให้เขาโดยที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวก็มีนะครับเพราะเราจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยฟ้อง ฟ้องเจ้าหน้าที่พยาบาลฟ้องหมอบ่อยบ่อยนะช่วงนี้ฟ้องกันบ่อยด้วยนะครับ ฟ้องจน จนแพทย์พยาบาลนี่บอกว่ากูไม่อยากเป็นหมอกันแล้วอ่ะนะ เพราะว่า ผลสุดท้ายพอตรวจไปตรวจมาเขาก็ ไม่ไม่ได้เป็นอย่างโรคที่ที่เป็นนะ อ่าจึงทำให้ ชีวิตของคนไทยเรานี่เริ่มไม่ปกติ นะเริ่มไม่ปกติจะไปโรงพยาบาลก็กลัวนะครับกลัว นะครับ อ่าแต่ก็ข้อดีของของการไปโรงพยาบาลวันนี้ก็คือเขาปิดแมสนะปิดแมสทุกคน แต่พอมันพ้นโรงพยาบาลมันก็ถอดแมสออกอีกเหมือนเดิม นะครับ เพราะว่าเหตุผลว่าถ้าไม่ปิดแมสเขาไม่เข้านะเขาไม่เข้าไปในโรงพยาบาล นะพอเข้าไปก็ปิดปิดพอพอธุระเสร็จก็ออกมาก็เอาแมสออกจากหน้าเหมือนเดิมนะครับ หน้าเหมือนเดิมอันนี้แหละครับ จึงทำให้ คนไทยกับ กับโรงพยาบาลนี่มันเริ่ม เริ่มหวาดระแวงกันนะครับเริ่มหวาดระแวงกัน นะครับ บางโรงพยาบาลนี่พอรู้ว่าติดเชื้อแบบนี้ปั๊บนี่เขาก็ปฏิเสธเลยนะครับ ก็ส่งไปโรงพยาบาลโน้นนี้นั่นหลายๆโรงพยาบาลนะครับ จนกระทั่งแต่ละโรงพยาบาลนี่ก็ทะเลาะกันเองก็เยอะนะครับเยอะ นะครับ อ่าทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันจะเข้าข่ายไหมกับเรื่องที่ว่า เอ่อ ไปลงทะเบียนในเงินที่รัฐบาลให้ เยียวยานะครับ ห้าพัน บาทนี่ครับ คนไหนที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็คงจะยิ้มนะครับ คนที่ลงไม่เสร็จทีก็นั่งเหงาไปนะครับ อ่าเราก็ต้องเราก็ต้องทำใจนะครับต้องทำใจ งวดแรกนี่เขาให้มีงบประมาณอยู่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับน่าจะได้ไม่เท่าไหร่ครับ ผมว่าคงจะได้ไม่ไม่ แต่เขาบอกว่างวดแรกสามล้านกว่าคนก็ไม่รู้จะ ยิงเท็จแค่ไหนนะครับ นะยิงเท็จแค่ไหน แต่ปัญหาว่าคนที่เขาไม่ได้เนี่ยแล้วเขาไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยคือ คือคนพวกนี้คือคนเสียเปรียบของสังคมแต่ต้องเสียภาษีนะครับ ไอ้ส่วนคนที่ได้เขาก็เสียภาษีเหมือนกันนะครับแต่เขาได้รับเงินคืนแต่คนที่เขาเสียภาษีเยอะแต่ไม่ได้อะไรเลยนะครับอันนี้ก็ จะมาอ้างว่าเอา เขาให้ที่ไม่ได้เพราะมาช่วยเหลือสังคม เพื่อให้กับคนที่ ไม่มีอย่างนี้ผมก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับไม่ถูก นะครับพูดอย่างนี้ไม่ถูกจริงๆแล้วคนไทยทุกคนมันต้องมีสิทธิ สิทธิเสรีภาพ เท่าเทียมกันอยู่แล้วนะครับ งั้นเวลาได้ก็ต้องได้เหมือนกันนะครับถ้าลงทะเบียน ยี่สิบล้านคนก็ควรจะได้ทั้งยี่สิบล้านนะครับ นี่กำลังคุยติดแงก เลยทีนี้ หมุนยังไงหุ่นอุปกรณ์